เดี๋ยวจะอธิบายนะครับในเรื่องของการที่เราจะปราบวัชพืช ช่วงนี้เนี่ยเกษตรกรก็ มีปัญหาเรื่องวัชพืชเข้ามาปรึกษาที่ร้านนะครับ แล้วก็จะมีข้อสงสัยแล้วก็วิธีการใช้ เกี่ยวกับสารกำจัดวัชพืชเนี่ยนะครับ อาจจะยัง ไม่มีความเข้าใจผิดอะไรกันเยอะ อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราจะแนะนำตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เราทำตลาดอยู่ก็คือตัวนี้ ไวซีแอล นะครับ ไวซีแอล ตอนนี้เนี่ยนะครับ คือตัวที่เรามาแนะนำในเรื่องของการปราบ หญ้าเข้านก นะครับ เราจะคุยในเรื่องของหญ้าเข้านกก่อน อันนี้คือผลนะครับที่ว่าเอาไปใช้ ไวซีแอล ในช่วงหญ้า นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าหญ้าเดือนหนึ่งแต่แปลงนี้เนี่ยไม่ได้ผ่านการปราบวัชพืชคือยาคุมค่ามานะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยลักษณะการตายของหญ้ามานี้ถือว่าโตที่สุดที่จะตายได้แล้ว นะหมายความว่าโตกว่านี้ไม่ตายนะถ้าสมมติว่าหญ้าใครที่เป็นหญ้าเข้านกอายุมากกว่านี้นะครับ เราได้ทำการทดลองมาหลายแปลงแล้ว ถ้าโตกว่านี้นะครับ ไม่ตายเราบอกเลย แต่อันนี้คือระยะสูงสุดที่จะตาย อัตราที่เราแนะนำนะครับ คือตัว ไวซีแอล เนี่ยนะครับ 200 ซีซีหรือ 2 ฝาต่อน้ำ 20 ลิตรนะถ้าเป็นถัง 200 ลิตรก็ 2 ขวดเลยนะครับ หน้าร้านก็ขายไม่แพงขวดละ 500 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้เวลาพอฉีดหญ้าเข้านกไปแล้ว อันนี้เราไปดูมาในช่วงอายุ หญ้านะครับ ฉีดไปแล้ว อาทิตย์หนึ่ง ผลลัพธ์ของมันจะได้แบบนี้ก็คือว่า ตรงจุดเจริญตรงนี้นะตรงนี้จุดเจริญตรงนี้หลังจากนี้เป็นรากแล้ว แต่เนื่องจากว่ามันหลุดแล้วนะครับ มันหลุดออกมาแล้ว ตรงนี้เนี่ยจะเน่านะครับ ถ้าสมมติว่าสังเกตได้จากมีใบกลางเห็นไหมฮะใบกลางตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเน่าก่อนนะเสร็จแล้วปุ๊บถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ถอนออกมาทั้งต้นแบบนี้ เราดึง เนี่ยตรงใบกลางตรงนี้ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยดึงมันจะหลุดออกมาค่อนข้างที่จะง่ายเห็นไหมฮะ ในส่วนตรงนี้เนี่ย นะให้ดูชัดๆเนี่ยตรงเนี้ยตรงปลายมันจะเน่า นี่คือลักษณะของการที่ ฆ่าหญ้านะ ยาฆ่าหญ้าออกฤทธิ์นะผลของยาฆ่าหญ้าเนี่ยใบกลางจะเน่านี่ไม่ใช่หนอนกอนะครับเพราะเห็นจากการเน่าไม่ใช่การกัดของหนอนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ถือว่ายา มันออกฤทธิ์ได้โดยการฆ่าอย่างนี้นี่ต้นนี้ยังไงก็ไม่รอดแน่เพราะไส้เน่าแล้วนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ ไวซีแอล ถ้าใครจะใช้นะครับ ก็ใช้ได้ ในอายุหญ้าโตแค่นี้ ถ้าโตกว่านี้ออกดงออกดอกแล้วไม่ตายนะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับคนที่อยากจะลองใช้ ไวซีแอล